มาพูดก่อน จะไปไหน เออจะไปหาพี่หญิงแล้ว <laughs> ช้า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 ๆเดี๋ยวล้ม โทรไปหา เออ ป่าโทรไปหาพี่มอนนะคะว่าจะไปหาใคร
จะไปไหน
ไหนพี่หญิงจอดอยู่ไหน หญิงจอดอยู่ไหนเนาะ
น่าจะอยู่ตรงนี้นะ ระวังล้มนะ
ไม่ต้องวิ่งลูก มาทางนี้แหละ ไม่ต้องวิ่งนะคะ มันสิล้ม สวัสดีค่ะ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ โอ้ยหกวัน
ไม่เจอลุงกับป้าอาทิตย์หนึ่งเลย เอ้า ลุงเจอเมื่อวาน ป้าไม่เจออาทิตย์หนึ่ง
เออ ป้าไปขอนแก่น
อ่า เขาไม่เจอพี่อิงอาทิตย์หนึ่ง เพราะอลิสไปกทม
ป้า อุ๋งอิงมาแล้ว อุ๋งอิงมาแล้วแม่ นี่เด้เนี่ยมา
สวัสดีค่ะ
มา ไปกันใช้
นี่ไงพี่อิงอย่างนี้
ลูก
สวัสดีค่ะ แม่สวัสดีค่ะลิสสวัสดีค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
เอานี่แม่ดีตัวให้เนี่ย
จ้าสวยเลย
ว่าเขาตัวเนาะ เขาไม่ได้ตัวแม่
นั่นไง
เนาะลิเนาะ
เจอยัง อลิสระวังบ๊อบบ๊อบนะลูก ระวังบ๊อบบ๊อบ
ไม่หน่อย มาน้ำบ่เนี่ย
บ๊อบบ๊อบขวางทาง
แล้วบ่รู้เรามาน้ำบ่เนี่ย แม่มามาน้ำบ่ลูก
มาอยู่ค่ะ
โอ้มาอยู่จ้ะแม่
นี่นะคะพ่อเดี๋ยวทายมองแจ้งๆก็ได้
พ่อสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไหนสวัสดีค่ะยังไง สวัสดีค่ะ
อืม เก่งมาก
แลนกิ้วเลย
นี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แลนกิ้วเลย
อย่าไปอม
มีชื่อน่ารักแท้
เอ้ย
คนป่วยหายแล้ว
เอาใส่เหมือนกันเออสัตว์
เออ เออเออ
อุ้ยพี่หญิงแกล้งเหรอ
คนป่วยหายหรือยัง
อืม
พี่หมอนแม่หน่อยดีขึ้นหรือยัง
วิ่นอีกแล้ว
วิน
นั่งรถมากกว่าวิน
เอาแล้วคือมา แล้วคือบ่ผักอยู่บ้าน
เอาขาคอได้ไหม
ว้าว
ตำบักตัวแซ่บแซ่บ
หอมหอม
ไปดู
เออ
พี่หญิงใส่ ดูพี่หญิงใส่เหมือนนลิศไหม
ว้าพี่หญิงไปใส่บานาลีเหรอ
อืม
อันนี้ใส่สีอะไรฉันก็ใส่
หญิงใส่สีใส่
ใส่เหมือนกันเลยอ่ะ
ใส่เหมือนกันกับอลิสเหรอ
สีชมพูเหมือนกันเลย
ตอนนี้ยี่สิบองศาแล้ว
ยี่สิบโลพ่อ
เออ
โอ้ผมพอไม่เย็นดอก
แม่หน่อยมาไหมหนู
มาอยู่จ้ะ
อืม
เอาคือบ่พักอยู่บาท
อืม
นี่ตะอุ่นน้องเนี่ย
อ่า
มีหมวกด้วยอ่ะ
อืม
เอามันลงไป
พระเอกสวัสดีค่ะ อืม
สวัสดีค่ะ
Happy birthday to you
อืม
<laughs> น้องสันวันเกิดพ่อเอกด้วยนะครับ
อืม วันเกิดใครนะอลิส
อันนี้มันเกิดใคร
อันนี้วันเกิดใครวันนี้อ่ะ
วันเกิดใคร วันเกิดพ่อเอกอืม
พ่อเอก
ไป
มาเร็ว
มาดิ มา
เป็นที่ใดนี่
หนาว
กึบ
ไป
ใครเนี่ยแล้วบ่ เออใครแล้ว นอนอะไร
อืม
ไม่หน่อยลงวินสั่น นั่งรถมาไก่เนาะเนาะ
อืม ฮะ ไข่
ไม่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  อุ้ยหนาว ยิงได้เป็นไหนแน่ลูก
โอ้ยเย็น
แต่ปวด กระดูกซื่อๆปวดอะไรมันยางโดนไหลมันบ่ได้นั่ง
อืม
แต่ว่าบ่ได้ไข่มันบ่ อากาศก็เปลี่ยนค่ะ
อืม
มื้อนี้หมานี่แบบเย็นกว่า
เนี่ย อ่า
เย็น เย็นกว่า อยู่สารคามอีก
แมนแมนค่ะมื้อคืนยังบ่เย็นแบบแบบนี้
เย็นเชียบเลย พาเธอไปหาเอฟ ซี
เออ
มื้อเราไปปักธงชัยเอะ ปักธงชัยเนาะให้เย็นกว่านี้อีกพี่ว่า
แมนค่ะ เออ กรุงเทพลมซื่อๆแหมยังบ่ได้หนาวปานนี้
โอ้ยเป็นสาวกรุงเทพมานี่นา
เออ เออ ไม่เจอกันตั้งอาทิตย์หนึ่ง
ไปเที่ยวไหนมาน่ะ
ไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ
ไม่ได้ไปไหนเลย
ไม่ได้ไปไหนเลยอันนี้ระวังนะลูก
ไปกับลุงชัยเหรอ
ใช่แล้วค่ะ
ลุงชัยซื้ออะไรให้กิน
<laughs>
ลุงชัยเลี้ยงอะไรอ่ะ เอาเอาอะไรเลี้ยงเด็กน้อยอ่ะ
อืม สิสิย่างไปหลังเวทีนะไปหาพี่อิงมาทาน <laughs> พี่ไม่ได้มาเหรอ
เอาเดี๋ยวนี้ อันโทรหา
เออ เออ
ยังไงคือพอดีแท้
เออ บอมือไปงานลำเพลินโชว์นะคะสิไปหลังเวทีเชยชินจะจะสิไปหาเอื้อย
โอ้ยจะไปหาพี่อิง
แมนค่ะ
เจอแต่พี่วันใหม่เหรอจะไปหาพี่อิงอ่ะ
เออ ได้ไปเล่นแต่กับพี่วันใหม่
เจอแต่พี่อ้วงเหรอ
เออ
อาลีเดี๋ยวล่อเรียนแบบ ใครเรียนแบบใครบอกสิ
อันนี้ใส่เรียนแบบพี่หญิงเหรอ
ใครเรียนแบบใคร มันไม่ค่อยฉีดจังเลย ลายมันนะ
ทีนี้เขาเริ่มแสดงเวลาปกติ
อากาศเย็นมาก
ต้องไปหาถุงมือแล้วอลิสอลิส อลิสมานี่ก่อนลูก มาหาแม่ก่อน มาอยู่กับแม่ก่อน
พี่คือพี่หนึ่งเอากล้องถ่ายดูค่ะอินเพื่อชอบ
สองคนเลยก็ได้เข้าเลย
มาอีมาเร็วๆน้องเสียเวลา
โอ๊ยหนาวแล้วอ่ะอลิสคือได้แว่นตาไว้นะ หัวก็สังเกต
ของ
แว่นตานักบินเหรอคะ
<laughs>
แยกย้ายมากลับบ้านแยกย้ายกลับบ้าน
หย่อนใจแว่นคูบกบไปเทื่อหนึ่ง
รีบพี่หมานแล้ว
<laughs>
ใส่แว่นตาเบ
เออ
ย
เออ อย่าใส่นะลูกมันจะคูบกบอีก
มันจะมองไม่เห็น
เออหล่มไปละเทื่อหนึ่ง
จ้าไม่ใช่มาค่ะ
ดูไปทางนี้ไปทางนี้
ละพ่อฝากเงินมาให้พ่อบ่ได้มา
จ้าเหมือนมาเจอพี่หลาเด้อปังๆเลยจ้า
อ่าเว้าหาแตลูกสาวหลาเพิ่นนี่ล่ะ อยากมาสิตาย
ลบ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 
หาของกินบ่
มา
หนี สะบัดมือแม่ทีมเอาตะนายเด้อ
เอาแม่ขอจับที่หลังเนี่ยลูก
ฮะ สะบัดมือแม่อึหล่นเลยไปจับเอื้อย
เอากล้วยได้อพอที่ได้มานำเบิ่ง
อืม
เบิ่งทุกมื้ออโลดพ่อเพิ่น ทุกเช้าทุกแลงอโลด ที่ดาสิไปแล้วนี่นี่
จ้า
อลิสแม่อยู่นี่ เอา
ถ่ายรูปถ่ายรูป
อ๋อรอเหรอคะ
เอฟซีพ่อค่ะไม่ใช่
โอ
เอฟ ซี ลูก
้ ไม่เฮ็ดเป็น โอ้เก่งจังเลย เออ
แก้มแตกแล้วเนี่ยหนาว
อืม โอ้เวจิทายรูปแบบปล่อยมือมายืนข้างหลังเก่งค่ะอลิส <laughs> ไปค่ะคลิปนี้หนูฝากไว้ซ้ำนี่ค่ะพี่น้องเดี๋ยวพอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ